มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับเป็นประเด็นร้อนที่ต่อเนื่อง กับเมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้ผมพูดถึงการ จะมีการเคาะราคา รถ ราคารถไฟจีนลาวนะครับ รถไฟความเร็วปานกลาง จากทางด้านคุนหมิงมาสู่ทางด้านบ่อเต็นจากบ่อเต็นมาที่เวียงวังนะครับมามามาที่เวียงจันทร์เมืองหลวงของประเทศลาวนะครับที่เขาจะมีการเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่สามธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับ ทีนี้ ท่านนายกเองกล่าวเมื่อสักครู่ที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับท่านเองก็จะหนุนเสริมให้มีการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง จากหนองคายผ่านอุดรผ่านขอนแก่นผ่านโคราชจนมาถึงกรุงเทพมหานครครับ เพื่อต่อยอดกับรถไฟความเร็วปานกลางจากจีนมาสู่ลาวครับ อันนี้ท่านนายกพูดชัดเจนวันนี้ครับ ก็ตรงกับข้อเสนอของรองประธานหอการค้านะครับของประเทศไทยเสนอนายกเจ็ดข้อเร่งพัฒนาคมนาคมโลจิสติกส์รองรับรถไฟความเร็ว ปานกลางจีนสปป.ลาว ท่านใช้คำว่าความเร็วสูงจริงๆแล้วผมบอกว่าไม่ใช่ความเร็วสูงนะฮะเป็นความเร็วปานกลางครับเพราะว่า ก็วิ่งเพียงแค่ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเผื่อความเร็วสูงต้องสามร้อยอัพสามร้อยห้าสิบอัพนะครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์รายงานบอกว่ารองประธานหอการค้าไทยเสนอนายกเจ็ดข้อเน้นพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานอำนวยความสะดวกด้านคมนาคมโลจิสติกส์ ให้ภาคการค้าการบริการการท่องเที่ยวเพื่อรองรับรถไฟความเร็วสูงจากจีนมาถึงสปป.ลาวที่จะเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่สองธันวาคมนี้ครับนะฮะ โดยทางด้านรองประธานกรรมการหอการค้าก็คือนายสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัยครับเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็เป็นประธานอาวุโสหอการค้าจังหวัดอุดรธานี บอกว่าในวันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะลงพื้นที่ตรวจจังหวัดอุดรธานีและก็จะประชุมร่วมกับจังหวัดภาคเอกชนและก็ผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อกำหนดทิศทางของการพัฒนาอุดรธานีและก็แผนเปิดเมืองอุดรพลัสโมเดลครับ ในโอกาสนี้ภาคเอกชนของจังหวัดอุดรธานีนะครับจะมีข้อเสนอต่อท่านนายกกรณีของการเปิดเดินรถไฟความเร็วสูงจากจีนสู่ลาวนะครับในวันที่สองธันวาคมนี้ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและก็ภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้นครับคาดว่าไม่ต่ำกว่าปีละ ห้าถึงหก ล้านคนต่อปีครับจึงเป็นโอกาสทางการค้าของอีสานซึ่งจะได้มุ่งเป้าหมายทางการค้าสู่อนุภาคลุ่มน้ำโขงทั้งสปป.ลาวเวียดนามจีนและก็กัมพูชาดังนั้นครับพื้นที่ จังหวัดชายแดนฝั่งไทยจึงควรที่จะมีการเตรียมการเพื่อรองรับ การเปิดให้บริการรถไฟความเร็วสูงจากจีนและก็สปป.ลาว ซึ่งมีความจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการคมนาคมโลจิสติกส์ให้ภาคการค้าบริการการท่องเที่ยวซึ่งในที่ประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ จังหวัดเพชรบูรณ์และก็เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ จังหวัดหนองคาย ได้สร้างโอกาสของการแข่งขันให้จังหวัดอุดรธานีและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปแล้วระดับหนึ่งครับนี่คือประธานหอการค้าอาวุโสนะครับก็คือท่านนี้ครับให้สัมภาษณ์กับ Manager ออนไลน์นะครับโดยทางด้านนายสวัสดิ์บอกว่าเพื่อให้โครงสร้างพื้นฐานรองรับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในภาคอีสานตอนบนนะครับอันจะได้รับอานิสงส์จากรถไฟความเร็ว ขอย้ำนะครับว่าเป็นความเร็วปานกลางครับไม่ใช่ความเร็วสูงนะฮะท่านประธานหอการค้าอาวุโสอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนครับ ทางด้านภาคเอกชนจึงต้องมีการเสนอขอให้มีการพัฒนาโครงการต่างๆเพื่อให้พื้นที่ภาคอีสานของไทยได้ประโยชน์ดังนี้ครับคือหนึ่ง ขอให้มีการขยายผิวจราจรทางหลวงหมายเลขสองอุดรหนองคาย สอง การขยายผิวจราจรทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหกถนนวงแหวนรอบเมืองอุดรด้านทิศตะวันออก สาม การขยายช่องจราจรจากสองช่องเป็นสี่ช่องจราจรบนถนนสามแยกทางหลวงหมายเลขสอง นะฮะถึงพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัว สี่ เร่งรัดโครงการรถไฟทางคู่ขอนแก่นอุดรอุดรหนังหนองคายครับ นะฮะ เป็นรถไฟรางคู่นะฮะรถไฟรางคือเพื่อรองรับนะครับ ห้า การพัฒนาท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดอุดรธานีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและก็รองรับการเติบโตของนักท่องเที่ยวนักเดินทางและก็ศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังที่สามและหกก็คือโลจิสติกพาร์คครับศูนย์การค้าศูนย์กลางการค้าและก็การขนส่งของอนุภาคลุ่มน้ำโขงและโครงการท่าเรือบกนะครับ เขาเรียกว่าเป็น Inland Container Depot นะครับ ของจังหวัดอุดรธานีและก็เจ็ดก็คือการพัฒนาศักยภาพและก็ขีดความสามารถของนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีให้สอดรับกับการแข่งขันในเวทีสากล ดูเหมือนว่า สิ่งที่เสนอมาของประธานหอการค้าอาวุโสของอุดรธานีครับได้การได้รับการตอบรับจากท่านนายกทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลย นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าหอการค้าเสนอชงเรื่องนะครับและก็หาข้อมูลส่งต่อให้แก่ท่านนายกท่านนายกเองก็รับข้อเสนอเป็นอย่างดีครับ อ่านี่ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า จังหวัดอุดรธานีได้ประโยชน์เต็มๆจากการที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ในครั้งนี้ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่ทำงานแล้วนะครับ อยากจะเกษียณอายุแล้วก็กลับมาอยู่ที่ตัวเมืองของอุบลเรานะครับแนะนำครับเลือกซื้อบ้านที่ทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ เป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถได้ถึงสองคันด้วยกันนะครับ และก็เป็นบ้านคุณภาพเพราะว่าเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังนะครับวงกบประตูใช้ไม้แขวนนะครับมีระบบของการกำจัดปลวกมีระบบของสายไฟฟ้าร้อยท่อนะฮะ ทั้งหลังเลยครับผมและไม่พอนะครับภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพถ้าเผื่อท่านสนใจอยากดูความคืบหน้าของโครงการนะครับติดต่อไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองติดต่อหาคุณสุนันท์ครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า ครับบ้านคุณภาพโดยคุณรักบ้านคุณเกตรับประกันคุณภาพครับ เมื่อมีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่อีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับมีทั้งเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ และก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ สามจุดศูนย์ นี้ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับส่วนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีด ให้คุณเลือกครับ ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตู กระบะสี่ประตูยกสูงที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander นะครับ หรือว่าจะเป็นออฟโรดรุ่น V-Cross ครับ และก็รถอเนกประสงค์ เอ็ม พี วี นะครับ All New Mu X ตัวใหม่ครับ แล้วล่าสุดนี้เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เขามีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น Minor Change นะครับนั่นคือมีการเขียนคิ้วทาปากใหม่เปลี่ยนแปลงภายนอกภายในนะครับให้ดูดีขึ้นกว่าเดิมล้อแม็กลายใหม่ สิบแปด นิ้วครับกระจังหน้าตกแต่งให้ดูสวยงามขึ้นเพิ่มสีทางเลือกอีกก็คือสีเทาเข้มครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับรับรองว่าไม่ผิดหวังกับทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสานครับ